ค่ะท่านผู้ชมคะในช่วงของสถานีมีดีมาบอกน้องหญิงภาวดีราชนาดีพร้อมแล้วค่ะสวัสดีค่ะน้องหญิงคะเชิญค่ะ
สวัสดีค่ะพี่ปุ๊กคะสำหรับสถานีมีดีมาบอกในวันนี้นะคะหญิงจะพาไปพบกับรูปแบบของการสร้างให้เด็กๆที่มีวัยตั้งแต่ สามถึงสี่ ปีไปจนถึงเด็กโตนะคะ สามารถที่จะจัดทำแผนธุรกิจรวมไปถึงการออมอย่างถูกวิธี ภายใต้ชื่อโครงการที่มีชื่อว่าตลาดนัดนักธุรกิจน้อย พวกเขามีความสามารถกันขนาดไหนไปชมกันค่ะ
แม่ค้าพ่อค้าตัวน้อยๆจากโรงเรียนวัดโขดทินทาราม อำเภอเมืองจังหวัดระยองเหล่านี้กำลังช่วยกันเชิญชวนลูกค้าที่มาเที่ยวในตลาดนัดของโรงเรียนค่ะ มาเลือกมาซื้อสินค้าที่พวกเขาทำเองกับมือ คารมและลวดลายการขายไม่แพ้มืออาชีพเลยนะคะน้องๆสินค้าที่น้องๆเอามาขายไม่ว่าจะเป็นอาหารของเล่น หรืองานฝีมือ ทุกชิ้นล้วนมีการฝึกฝน และทำกันอย่างชำนาญแล้วค่ะ อย่างน้องๆกลุ่มนี้ก็ถนัดเรื่องดัดลูกโป่งสีสัน ดูสิคะทำกันอย่างขมักเขม้นเลยล่ะค่ะ ส่วนน้องอนุบาลกลุ่มนี้ก็นำไข่เค็มที่ช่วยกันทำมากับมือมาให้พี่ๆได้ชิมกัน กลุ่มนี้ต้องมีคุณครูควบคุมการทอดถั่วอย่างใกล้ชิดนะคะ เพราะว่าน้ำมันร้อนมากค่ะ ต้องระมัดระวังกันนิดนึงค่ะ หรือจะเป็นอาหารญี่ปุ่นอย่างซูชิ น้องๆเขาก็ทำกันอย่างชำนาญเลยล่ะค่ะโครงการนี้ถึงแม้จะจัดทำขึ้นเป็นครั้งแรก น้องๆทุกคนต่างก็ทำออกมาอย่างดี และขอบอกว่าทุกผลิตภัณฑ์ก็สร้างชื่อมาสักพักแล้วค่ะ เพราะน้องๆมีความตั้งใจและขยันขันแข็งกันทุกคนเลยล่ะค่ะ
ตลาดนัดนักธุรกิจน้อยนะคะ เป็นอีกหนึ่งกิจกรรมค่ะที่ทางโรงเรียนจัดขึ้น เพื่อให้น้องๆนะคะ สามารถมีเงินเก็บค่ะ เพื่อนำเงินนั้นไปออมไว้ในธนาคารโรงเรียนนะคะ ใส่ไว้ในสมุดสวยๆแบบนี้ละค่ะ
อาจารย์สุภลักษณ์ตั้งกลชาญผู้อำนวยการโรงเรียนก็พาทีมงานมาที่ธนาคารโรงเรียนค่ะ ซึ่งเป็นสถานที่ที่เด็กๆจะนำเงินมาฝาก โดยทุกวันจะมีน้องๆนำเงินมาฝากกับเจ้าหน้าที่ธนาคาร ซึ่งเป็นเพื่อนๆพี่ๆที่ผ่านการฝึกอบรมกันมาอย่างเข้มข้น เพื่อมาคอยให้บริการกับน้องๆในโรงเรียนค่ะ คุณครูผู้ดูแลบอกว่าผลการตอบรับการฝากเงินของเด็กถือว่าประสบความสำเร็จอย่างมากค่ะ
ประสบความสำเร็จตรงไหนก็คือนักเรียนเนี่ย มียอดเงินฝากเยอะแล้วเขาก็แบบภูมิใจว่าบางทีเขามาซื้ออุปกรณ์การเรียนเล็กๆน้อยๆเขาไม่ต้องใช้เงินผู้ปกครอง บางคนคิดถึงขนาดว่า เขาเอาจะไปจ่ายค่าเรียนพิเศษเอง หรือว่าค่าอุปกรณ์การเรียนหรือกิจกรรมต่างๆของเขาเองค่ะอย่างเช่นกิจกรรมกีฬาสีค่าเสื้อกีฬาสีเงี้ยเขาก็ไม่ต้องพึ่งเงินผู้ปกครอง
เห็นเด็กมีการออมอย่างเงี้ยให้การสนับสนุน เพราะว่ามันเป็นสิ่งที่ที่ดีอ่ะเป็นการปลูกฝังที่ดีให้กับเขาอ่ะและยิ่งเขาเป็นเยาวชนอย่างเงี้ย เขาจะได้ไม่ไม่ไม่ฟุ่มเฟือยรู้จักประหยัดรู้จักเก็บออมและโอกาสที่ลูกของเขาจะเป็นคนดีในอนาคตอ่ะ คือแบบว่าเห็นด้วยมากๆเลยกับโครงการเนี้ยค่ะ
ด้านผู้ปกครองเองก็รู้สึกดีใจที่มีโครงการดีๆอย่างนี้ เพราะนอกจากจะช่วยให้เด็กๆเป็นคนมีความคิด ฝึกการอดทน และยังรู้ค่าของเงินที่หามาด้วยน้ำพักน้ำแรงของตนเองด้วยค่ะ
มีสลึงพึงประจบให้ครบบาท อย่าให้ขาดสิ่งของต้องประสงค์ มีน้อยใช้น้อยค่อยบรรจง อย่าขาดลงให้มากจะยากนาน
โครงการตลาดนัดนักธุรกิจน้อยนะคะ ถึงแม้จะไม่ได้จัดขึ้นบ่อยครั้ง แต่อย่างน้อยก็สามารถที่จะสร้างประโยชน์ และช่วยสร้างจิตสำนึก จนสามารถให้เด็กนำไปต่อยอดเก็บเงินไปฝากในธนาคารโรงเรียน จึงถือว่าเป็นโครงการดีๆอีกหนึ่งโครงการ ซึ่งหากโรงเรียนใดสนใจที่จะจัดทำบ้าง ทางน้องๆและเจ้าหน้าที่ของโครงการเขาก็ยินดีที่จะบอกต่อค่ะ ธนิตาเทียนเงินไทย พี บี เอส รายงานค่ะ
ท่านผู้ชมครับโครงการตลาดนัดนักธุรกิจน้อยที่จังหวัดระยองนะคะเราพูดคุยนะคะกับตัวแทนสองท่านอย่างท่านแรกนะคะผอ.สุภลักษณ์ตั้งตั้งกลชาญนะคะเป็นผู้อำนวยการโรงเรียนเทศบาลวัดโขดทินทารามนะคะส่วนอีกท่านหนึ่งนะคะก็คือคุณสวัยศรีใสนะคะเป็นตัวแทนขององค์การ Plan Internet ใช่ไหม
International ประเทศไทยครับ
International นะคะสวัสดีค่ะอื
สวัสดีนะคะ ส่วนด้านล่างของเรานะคะ
ม
เป็นนักธุรกิจน้อยค่ะพี่ปุ๊ก
ค่ะ โอ้เหรอคะ
ทุกคนนี่มีเงินส่วนตัวทั้งหมดเลยนะคะ มาตั้งแต่ชั้นอนุบาลจนถึงประถมของโรงเรียนนะคะ เดี๋ยววันนี้จะได้พูดคุย
นี่วันนี้รายการเราได้มีโอกาสต้อนรับนักธุรกิจด้วย
ใช่แล้วค่ะวันข้างหน้าอาจจะเป็นนักธุรกิจพันล้านร้อยล้านก็ได้สวัสดีจ้า
สวัสดีครับน้องๆทุกคนสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะน้องๆนักธุรกิจ อืมเดี๋ยวขอกู้เงินหน่อยนะคะ
จะบอกว่าวันนี้คุณผู้ชมพลาดไม่ได้เพราะว่าน้องหนึ่งท่านที่นั่งอยู่ในนี้มีเงินฝากโรงเรียนถึง
เท่าไหร่คะ
แปดหมื่นบาท
ใคร
ใครครับมีเงินแปดหมื่นลูกยกมือผมครับ
หนูพูดจริงพูดเล่นแปดหมื่นบาทเหรอหรือแปดหมื่นสตางค์
แต่ถามแล้วน้องไม่ปล่อยกู้นะคะฉะนั้นพี่ทีมงานไม่ต้องไปหาน้องหลังจากเลิกรายการนะคะทีนี้คงจะต้องถามทางแพลนสักนิดนึงพี่ปุ๊ยังอึ้งอยู่ใช่ไหม
เดี๋ยวลักพาตัวก่อนเด็กตัวแค่นี้มีเงินแปดหมื่นบาทโอ้ พี่จบมหาวิทยาลัยพี่ยังมีไม่ถึงเลย
นะคะคงต้องถามทางแพลนก่อนนะคะมีแนวคิดยังไงถึงอยากจะให้เด็กๆเนี่ยเขาก้าวเข้าสู่การเป็นนักธุรกิจตั้งแต่วัยยังสามสี่ห้าขวบเนี้ยค่ะ
ค่ะ
ครับ โครงการนี้ตลาดนัดตลาดนัดนักธุรกิจน้อยเป็นส่วนหนึ่งของโครงการธนาคารนักเรียนนะครับซึ่ง
ค่ะ อืม
อ่าจุดวัตถุประสงค์หลักของเราที่อยากเห็นที่เกิดขึ้นในเด็กก็คือความเฉลียวฉลาดทางการเงิน
โอ้ใช้เงินเป็นหาเงินเป็น
ใช้เงินเป็นหาเงินก็มองตั้งแต่ต้นคือว่าเด็กจะหาเงินมาได้ยังไง
อืม
แล้วก็จะเก็บออมยังไง แล้วก็ในกรณีที่จะใช้ในอนาคตต้องวางแผนยังไง
ค่ะ อ๋
ก็คือ
อืม
อ
ให้เด็กเขาคิดมาตั้งแต่ต้นให้หมด
อืมค่ะอย่างหาเงินยังไงออมเงินวันนี้ยังไงใช้เงินในอนาคตยังไงมีกลไกยังไงให้สามอย่างนี้เกิดขึ้นในเด็กเล็กๆได้ค่ะ
อันนี้ ครับ ครับ ครับกลไกแรกที่เราเราทำงานร่วมกับโรงเรียนก็คือการตั้งเป็นรูปแบบของธนาคาร
ค่ะ
มีมี book bank มีซอฟต์แวร์
นี่
ทุกอย่างเหมือนธนาคารจริงหมดเลยนะครับ
ค่ะ
สามารถฝากเงินได้ถอนเงินได้แล้วก็
อื ม
เอ่อมีดอกเบี้ยให้ด้วย
อืมอืม
อ๋อเหรอคะดอกอยู่ที่ร้อยละเท่าไหร่คะ
ใช่ครับ เอ่อศูนย์จุดเก้า นะครับ
ถามหาดอกเนี่ยนะน้องหญิงนี่ถนัดเรื่องถามหาดอกจะไปฝากเงินตาม
ต้องถามเลยถามหาดอกก่อน
ครับ
นะคะ
ค่ะ
วัตถุเอ่อกิจกรรมธนาคารนักเรียนจะเป็นส่วนหนึ่งที่ส่วนแรกที่เกิดที่ให้เด็กรู้จักออมก่อน
อืม
ค่ะ
นะครับ หลังจากนั้นเราก็จะเป็นเป็นเฟสที่สองซึ่งเราเรียกว่าอ่า
อืม
อ่า Young Entrepreneurship หรือว่าการสนับสนุนให้เด็ก อ่ารู้จักทำธุรกิจ
ค่ะ
นะครับ เราก็จะสอนเด็กตั้งแต่รู้จักตั้งแต่การวางแผน ทำอ่าวิเคราะห์การตลาดในบริเวณโรงเรียนว่าอ่าบริเวณโรงเรียนของเขาที่มีเนี่ยจะขายอะไรได้บ้าง
อืม
แล้วจะขายเวลาจะขายต้องผลิตออกมาเนี่ยต้องคิดถึงอะไร
ค่ะ
อืม
มี ต้องมีวัสดุอุปกรณ์อะไร มีวัตถุดิบอะไรที่ต้องใช้
ค่ะ
เราสอนเขาทำแผนธุรกิจ
อืม ค่ะ
นะครับ แล้วก็ เราลองให้ทุนเขาไปทำธุรกิจจริงๆให้ทุนด้วย
ให้ทุนด้วย ค่ะ
ใช่ครับ คือให้เขาเรียนรู้จากจากสิ่งที่เขาทำเลย อันนี้คือ
อืม
อืม
คือสิ่งที่เราอยากเห็น Impact ที่เกิดขึ้นกับเด็ก
ค่ะ
ครับ
ค่ะคราวนี้ถามท่านผอบ้างนะ
อืม
ค่ะ
คะพอมีโครงการนี้นะคะเข้ามาเกิดอะไรขึ้นกับลูกๆลูกศิษย์เราในโรงเรียนบ้างคะท่านผอคะ
อ่าคือปกติถ้าในส่วนของโรงเรียนน่ะนะคะเราก็จะเขาจะมองว่าภาพของโรงเรียนก็คือการจัดกิจกรรมการเรียนรู้ให้นักเรียน
ค่ะ
การเรียนรู้ที่ที่ดีที่สุดก็คือต้องให้นักเรียนได้ฝึกปฏิบัติจริงๆ
ค่ะ
อ่าสิ่งที่จะทำให้นักเรียนได้ฝึกปฏิบัติจริงก็คือการสร้างแหล่งเรียนรู้ อ่ามันอาจจะมีทั้งในชุมชนหรือหอบจากชุมชนให้มาเกิดในโรงเรียนเพื่ออ่าทุ่นระยะเวลาในการเดินทาง แต่ในกรณีที่ plan ไปจัดกิจตั้งธนาคารให้มันเป็นการที่ดึงแหล่งเรียนรู้เข้าโรงเรียน
ค่ะ
ถูกไหม
อืมใช่
อืม
คะคือคือเด็กไม่ต้องเสียเวลาไม่ต้องเสียค่ารถไม่ต้องเสียเวลาเดินทางที่จะต้องไปไปฝากเงินจากธนาคาร
ใช่ค่ะ
ค่ะ
ค่ะ
แล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือเราได้สอนเรื่องของ ระบบธนาคารการเงินซึ่งแต่เดิมเราถอนสอนแต่ภาคทฤษฎีเพราะคุณครูไม่สามารถที่จะรู้ทั้งหมดถูกไหมคะแต่พอมีกิจกรรมตรงนี้มีแหล่งเรียนรู้ในโรงเรียนเด็กเขาสามารถที่จะเรียนรู้และปฏิบัติเองได้ว่า
ค่ะ อืม
แสดง
เวลาทำต้องต้องทำอะไรบ้างมีขั้นตอนอะไรตั้งแต่การเขียนใบนำฝากอะไร
ค่ะ อา
ค่ะ
อย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะก็ขั้นตอนแบบ
แสดงว่าช่วยครูได้เยอะ
อ่าใช่ใช่
ธนาคารจริงเลย
อื
ก็คือจะเป็นการ
นะคะ
ม
ฝึกปฏิบัติคือให้เขาได้เรียนรู้จากการปฏิบัติจริงๆ
ค่ะ ตอนนี้นะคะพี่ปุ๊กที่โรงเรียนเนี่ยมีธุรกิจอยู่ประมาณสิบกว่าประเภทวันนี้เราเชิญมาสามกลุ่มธุรกิจนะคะได้แก่
อืม
ค่ะ
ธุรกิจไข่เค็มขอมือหน่อยลูกใครทำไข่เค็มครับ
อ่ะอ่ะ
อันนั้นนะ
น้องอนุบาลนะเนี่ย
น้องอนุบาลนะคะ
อนุบาลครับ
ค่ะ
ทำไข่เค็มนะคะ จะบอกว่าอธิบายได้ด้วยว่าไข่เค็มทำยังไง
จริงเหรอ
นะคะ ส่วนธุรกิจภาคที่สองค่ะ ธุรกิจลูกโป่งแฟนซีไหนใครทำยกมือลูก
อันนี้สวยๆพวกหนูทำเหรอคะ
นาน ใช่ไหมคะ
เก่งจังเลยนะคะ
อ่าส่วนธุรกิจที่สามนะคะ เป็นธุรกิจเกี่ยวกับเครื่องดื่ม เป็นเครื่องดื่มสมุนไพรใครคะยกมือหน่อยลูก
นี่พี่นี่เลยค่ะ
นะคะ อ่าอยากให้พี่ธุรกิจสมุนไพรได้พูดสักนิดนึงว่าน้ำสมุนไพรเนี่ยมีอยู่เยอะแยะเลยในท้องตลาด ทำไมคนกินคนดื่มถึงจะต้องมาซื้อของหนูลูก
อ้าว
เพราะว่าน้ำสมุนไพรเป็นเครื่องดื่มของสุขภาพค่ะ
ค่ะ แล้วของเราดีกว่าคนอื่นยังไง
อืม
เวลาขายเราต้องบอกว่าของเราดีใช่ไหมลูกอ่ะ
ไหนโฆษณาน้ำดื่มมาสิเดี๋ยวพี่จะช่วยอุดหนุน
น้ำดื่มเพื่อสุขภาพค่ะ
เหรอคะ
กินแล้ว
กินแล้วแข็งแรงมีพลังค่ะ
น้องโมกว่ายังไงของหนูดียังไงลูกน้องโมก
อ๋อ
ไม่ต้องเขินหน้าว่ามาเลย
จะ เป็นทำให้เด็กในโรงเรียนเราสุขภาพดีแข็งแรง
เหรอครับ
อื
แล้วของเราผลิตมาจากไหนลูกน้ำ
ม
ผลิตจากโรงเรียนครับ
สมุนไพรเนี่ย ปลูกเองผลิตเองเลยใช่ไหม
ดีมาก
ที่โรงเรียนเราจะปลูกน้ำจะปลูกพืชสมุนไพร
ครับ
อย่างเช่นน้ำอัญชันที่โรงเรียนเราก็มีดอกอัญชันใช่ไหมคะ
อืม
ครับ
ลูกน้ำตะไคร้เราก็ปลูกตะไคร้ใช่ไหมคะโอ้ดีมาก
ครับ
อืมค่ะ
สดๆเลยนะคะคราวนี้ถามลูกโป่งมั้งลูกโป่งนี่ใครสอนพวกเราให้ทำการบิดลูกโป่งเป็นรูปดอกไม้รูปสัตว์เหล่านี้คะใครสอนคะ
ครูปทุมมาค่ะ
ครูปทุมมานะคะมาด้วยป่ะคะ
อืมนะคะ
มาค่ะ
มาด้วยนะคะ
โอ้ดีมากแล้วขายดีไหมคะคนเก่ง
ขายดีค่ะ
อย่างตัวคนเก่งหนูมีเงินเก็บเท่าไหร่คะลูก
นะคะ
ก็สองร้อยเจ็ดสิบบาทแล้วค่ะ
สองร้อยเจ็ดสิบบาทแล้วนะคะจากการบิดลูกโป่งขายเนี่ยนะคะ
อืมค่ะ
ค่ะ
โอ้โห
ค่ะโอ้เราต้องคิดว่าในวันข้างหน้าลูกโป่งเราจะต้องมีรูปแบบหรือว่าสีสันที่ก้าวไปข้างหน้ายังไงบ้างคิดจะพัฒนาของเรายังไงลูกวางแผนไว้ไหม
ก็ตอนนี้เราจะทำแบบเป็นรูปแบบต่างๆ แต่ตอนนี้ครูกำลังฝึกลูกกบอยู่อะค่ะ
อื
ดีมากขยับขยับไปนะคะถามประธานนักเรียนบ้างนะคะประธานนักเรียนอย่างน้องคนนั้นที่เขามีเงินถึงแปดหมื่นนี่เขาทำได้ยังไงประธานนักเรียนมีเท่าไหร่คะ
ม
มีอยู่พันกว่าบาทเองค่ะ
พันกว่าบาทได้มาจากอะไรคะคนเก่ง
ก็เก็บเองบ้างจากที่แม่ให้ค่าขนมมาค่ะ แล้วก็มีบางวันเนี่ยไปช่วยขายของตลาดนัดนักเรียนก็ได้ค่าเป็นพนักงานขาย
อ๋อ
อ
พนักงานโฆษณานิดนึ
โอ้
ื
งค่ะ
ค่ะสมควรเลยแสดงว่าเส้นทางที่จะสร้างรายได้ก็คือเก็บออมจากคุณแม่ให้บ้าง
มค่ะ
ใช่ค่ะ
ไปรับจ้างเขาบ้างเป็นผู้ผลิตบ้างนี่จำลองสังคมจริงๆเลยนะชีวิต
ค่ะ
ใช่
จริงๆเขาต้องมีคนรับจ้างมีผู้ประกอบการบ้างแต่คนแปดหมื่นนี่ทำยังไงได้แปดหมื่นคะ
นะคะ พ่อหนุ่มน้อยรวยสุด
พี่ถามจริงๆถูกลอตเตอรี่หรือเปล่า
เอาเงินมาจากไหน
ทำไมถึงได้แปดหมื่นขอไมโครโฟนให้เพื่อนหน่อยเอาลุกขึ้นมาข้างหน้าเลยคนเก่งนิดเดียวสั้นๆทำไมถึงมีเงินเก็บแปดหมื่นบอกพี่หญิงเดี๋ยวนี้เลยลูก ทำไมถึงมีเงินเก็บแปดหมื่นคะลูกโอ้โห
โอ้โห ได้ทำไงได้แปดหมื่น
ทำไมถึงมีเงินเก็บแปดหมื่นครับ
ก็เพราะแม่แม่ แม่เอาเงินมาให้หนู
แม่เอาเงินมาให้หนู อ่ะแล้วหนูไปหนูบอกแม่ยังไงอะครับ
อ๋อแม่มีเงินมาให้
ถ้าจะเอาเงินไปฝากโรงเรียนต้องบอกแม่ว่าไง
ไม่ได้บอกแม่แม่มาฝากตั้งแต่ปหนึ่ง
อ๋อ
อ๋อแล้วตอนนี้อยู่ปไหนคะลูก
ปสามครับ
แม่ฝากปีละเท่าไหร่ถึงได้แปดหมื่นคะเนี่ย
ปี ปีละพันสองพันมั่งอะ
ปีละพันสองพัน
เป็นความลับทางราชการพี่ปุ๊กน้องไม่ยอมบอก
เอ๊ะตอนนี้ปสามได้แบบที่นี่น่าฝากนะฝากปีละพันสองพันได้เงินเก็บถึงแปดหมื่นคุณครูต้องฝากกันทุกคนเลยนะ
ได้แปดหมื่น
<laughs> อะไรเก่งมากจะเป็นการฝึกออมนะคะเอาทิ้งท้ายสักนิดหนึ่งนะคะพี่สวัยฝากอะไรสั้นๆถึงผู้ชมกับโครงการดีๆอย่างนี้ค่ะ
ค่ะ ค่ะพี่ปุ๊ก
ครับโครงการนี้เราทำงานกับเด็กๆนะครับเราเห็นเด็กๆคิดในการทำธุรกิจของเขาของเขา
ค่ะ
แล้วก็ ตอนแรกเราคิดเราไม่คิดว่าเขาจะทำได้มากขนาดนี้นะครับแต่
ค่ะ
ถ้าลองให้เขาทำจริงๆเราจะเห็นว่าศักยภาพของเด็กๆนี้มีมากกว่าที่เราคิดไว้
อืม
นะครับ
ถูกต้องเห็นด้วย
ค่ะ
อยากจะให้
เป็นอย่างยิ่ง
ผู้ใหญ่ให้โอกาสเด็กๆได้ทดลองทำดู
ค่ะ ลองนะคะลองให้โอกาสน้องๆดูนะคะใครสนใจอยากจะให้โรงเรียนเป็นส่วนหนึ่งติดต่อมาทางสถานีประชาชนนะคะแล้วเราจะให้ข้อมูลไปเกี่ยวกับการพัฒนาเด็กๆแบบนี้วันนี้เวลาหมดแล้วนะคะต้องขอบพระคุณแขกรับเชิญทุกท่านมากนะคะ
ใช่ ขอบคุณค่ะ
ขอบพระคุณค่ะ
ค่ะน้องหญิงภาวดีรัตนาดีทีมงานทุกคนดิฉันนอนุบาเกษตรพืชผลลาไปก่อนค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ